สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานชาวราศีพฤษภชาวราศีพฤษภพิมพ์โชคดีเทวรักษ์เพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า ฝากสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้หมอปองกดเข้าร่วมนะครับผมและนี่คือ mini heart สำหรับสมาชิกทุกๆท่าน โอเค ชาวราศีพฤษภนะฮะ ชาวราศีพฤษภดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนาสถิตราศี พฤษภ เริ่มกันเลยนะครับผม <coughs> โอเคสำหรับชาวราศีพฤษภนะฮะ ฝากกดไลค์แล้วเราไปเริ่มกันนะฮะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับคุณได้ Eight of Pentacles Eight of Swords และ The Death นะครับผมในช่วงนี้สำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ยถือว่ามีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ตัวคุณเองตัดสินใจไม่ได้นะครับผมหรือคุณเลือกที่จะไม่ตัดสินใจก็ตามนะคุณได้ eight สอง eight เลยนะสอง แปดนะครับผมแปด แปดนะฮะถ้าใครจะแทงหวย แปด แปดนะครับผมโดนกินแน่ๆเลยรู้เลขพวกนี้ Eight of Pentacles นะฮะ Eight of Pentacles Eight of Swords เป็นสถานการณ์ที่ ตัวคุณเองเหมือนกับติดอยู่ในอันที่หนึ่งคือเรื่องของความสัมพันธ์ในระยะยาวด้วยพลังงานของ Eight of Pentacles นะครับผมและอันที่สองคือ Eight of Swords จะก้าวขาออกไปก็ไม่กล้านะครับผมดูไม่เห็นมีหนทางนะครับเป็นไปได้สถานการณ์ของตัวคุณเองจะติดอยู่ในไหนจะติดอยู่ในเรื่องของอันหนึ่ง ที่ผมเห็นก็คือเรื่องของการหย่าร้างนะครับผมเรื่องของติดทนายติดเรื่องของสิทธิ์ติดเรื่องของวีซ่าติดเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ นะฮะ Eight of Pentacles กับ Eight of Swords เป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้ยังไม่มีหนทางนะครับผมอย่าเพิ่งไปไฟมันนะฮะ ตอนนี้ให้รอดูสถานการณ์ก่อนนะครับผมแล้วคุณได้ The Death ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับทุกอย่างมันจบสิ้นลงแล้วนะครับผมใครที่ยังคาดหวังว่าเขายังรู้สึกดีหรือเปล่าหรือว่าเขาอยากจะกลับมาหรือเปล่านะฮะ ในพลังงานในช่วงนี้ในตอนนี้นะครับผมคือ say no เขาไม่มีความคิดนั้นอยู่ในหัวเลยนะครับผมคุณเองก็ไม่ควรจะมีความคิดนั้นอยู่ในหัว เพราะว่าอะไร เพราะว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าเกิดมันได้ the death เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่คุณต้อง move on อย่างเดียวนะฮะมันเหมือนกับไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นได้แล้วนะฮะแตกต่างจาก the judgment แตกต่างจากเพราะ the judgment เนี่ยถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันสูญสิ้นไปแล้ว แต่ว่ามันจะมีการ ฟื้นคืนย้อนคืนกลับมานะฮะสำหรับใครนะฮะถือว่าเป็นข่าวดีหมอคะ The Death นี่นะ สำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดี นี่คือจุดที่ จุดที่ ดีมากๆสำหรับการ move on เพราะมันมันเป็นจุดที่เหมือนก้นเหว <laughs> ก้นเหวแล้วนะฮะจุดนี้ไม่มีอะไรที่จะแย่ไปกว่าแล้วนะครับ แล้วมันไม่มีอะไรเหลือให้ตัวคุณเอง เขาเรียกอะไรนะบูชา it's nothing left to be to be cherished cherish เหมือนกับเชิดชูชู อุ้มชูเชิด cherish อ่าเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับไม่มีอะไรเหลืออยู่ในสถานการณ์นี้แล้วนะฮะเป็นสถานการณ์ที่ เหลือแต่ตัวคุณกับตัวคุณเองนะฮะแล้วถ้าเกิดคุณยังไม่ไม่เดินออกมาเนี่ยผมก็ ผมก็ไม่รู้ว่าว่ายังไงสำหรับชาวราศีพฤษภเพราะว่าอย่างที่ผมบอกแจ้งไปนะฮะธาตุดินเนี่ยค่อนข้างที่จะ โน้มน้าวยากครับก็ตัดสินใจบนพื้นฐานของตัวคุณเองนะครับแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำอ่ะตอนนี้คือผมว่าต้อง move on นะฮะถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์อะไรต่างๆเยอะคิดว่าก้าวขาไม่ออกด้วยพลังงานของ Eight of Swords ก็ตามนะผมรู้นะ ยึดติดก็ตามนะครับผมก็ทำจิตให้สบายๆก่อนนะฮะอาจจะยังไม่ต้องทำในตอนนี้ก็ได้นะครับผมโอเค clarify นิดนึงแล้วกันสำหรับ Eight of Pentacles คุณได้ The Empress อืม โอเคผมพอจะเข้าใจใน ฐานะของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะครับผมคุณได้ The Empress บนพื้นฐานของ Eight of Pentacles หมายความว่าตัวคุณเองเนี่ยมีผลประโยชน์หรือว่าได้รับผลประโยชน์หรือมีการ อุ้มชูหรือมีความสัมพันธ์ที่เป็น ระยะยาวมากจนกระทั่งมันผูกพันจนกระทั่งมันแบบนี่ผมผมรู้สึกว่าพลังงานนี้เนี่ยโดยเฉพาะคนที่เป็นครอบครัวกันเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเหนียวแน่นค่อนข้างยากแต่ว่าน่าเสียดายตรงที่ว่ามันจะต้องจบลงนะฮะ The Empress เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเอง longing คือเสียดายหรือคุ้นคิดคุ้นครุ่นพูดผิดทุกทีครุ่นคิดในสถานการณ์นี้นะฮะแล้วหวังว่า ทุกอย่างจะกลับไปทุกอย่างจะเหมือนเดิมนะครับผม Eight of Swords Clarify ด้วย King of Swords โอ้ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยเลยฮะ เห็นพลังงานนี้ ชาวราศีพฤษภครับ King of Swords แปลว่าเขาไม่สนใจหรือตัวคุณเองไม่ควรจะสนใจความสัมพันธ์นี้แล้วนะ King of Swords มันเป็นเหมือนกับเขาได้ได้ตัดสินไปแล้ว คือสถานการณ์นี้หรือความสัมพันธ์นี้มันได้ถูกตัดสินไปแล้ว มันมันไม่เหลืออะไรจริงๆนะฮะ King of Swords เป็นสถานการณ์ที่ไม่ไม่ไม่ต้องไปสนใจก็ได้ว่าเขาจะตัดสินใจคนเดียว เขาจะตัดสินใจโดยที่ไม่บอกคุณ เขาจะอยู่ๆตัดสินใจหายไปเฉยๆอะไรแบบนี้ เป็นสถานการณ์แบบนั้น แล้วตัวคุณเองก็เหมือนค้างเติ่งอยู่นะฮะด้วยพลังงานของ Eight of Swords เนี่ย มันเป็นสถานการณ์เหมือนตัวคุณเองค้างเติ่งไม่รู้จะเอายังไง เอาไงดีจู่ๆจู่ๆทุกอย่างมันหายไปจู่ๆมันมันมัน disappear มัน อืมยากนะครับ ด้วยพลังงานของ The Death clarify ด้วยตัว Eight of Cups เป็นพลังงานที่ทะลวง ทะลวงไส้ทะลวงจิตใจของชาวราศีพฤษภนะครับผม Eight of Cups เป็นสถานการณ์อะไรครับ เป็นสถานการณ์ที่ พลังงานเนี่ยอยากจะ move on หรือ convince หรือแนว โน้มน้าวให้ตัวคุณต้องเดินออกจากสถานการณ์นี้ทั้งๆที่ยังรู้สึก รู้สึกอยู่กับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ก็ โอเคค่อนข้างค่อนข้าง rough ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยนะฮะสำหรับชาวราศีพฤษภทีเดียวในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของงานเงินมั่งดีกว่าไม่เป็นไร แต่ก่อนอื่นนะครับ ดูเรื่องของสุขภาพนิดนึง ดูซิสุขภาพเป็นไงฮะชาวราศีพฤษภ คุณได้ Ten of Cups อ่าเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างโอเคนะช่วงนี้ ตัวคุณเองหันมาดูแลตัวคุณนะครับจะได้ประโยชน์มากที่สุดช่วงนี้เป็นช่วงที่รักใครก็ไม่เท่ากับรักตัวเองนะฮะ <laughs> Ten of Cups นะฮะโอเคปะแปลว่า fulfill นะครับผม fulfill อะไร fulfill ตัวคุณเอง fulfill ทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้ดีนะครับผมแล้วผมเชื่อว่าสำหรับชาวราศีพฤษภที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์หรือว่ายังโสดอยู่เนี่ยสถานการณ์นี้มันบ่งชี้ว่าอะไรครับบ่งชี้ว่าตัวคุณเองไม่ควรจะอยู่บนพื้นฐานเดิมแล้วคุณควรจะ move on เดินหน้าต่อเอ่ออย่างเช่นโสดก็ยังอยากจะ ยังยังโสดอยู่ไม่ว่าจะอยากโสดด้วยเรื่องของเอ่อยังคิดถึงคนเก่าอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่ move on ได้พลังงานนี้เป็นพลังงานแนะนำให้ทั้งคนโสดคนอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย move on จากความสัมพันธ์นะครับ คุณได้ Ten of Cups คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ move on ไปไหนหมอจะให้หนู move ไปไหนนะฮะหนูยังโสดหนูยังไม่มีใคร move on มาดูแลตัวคุณเอง move on มารักตัวเองให้มากขึ้นจากพลังงานของ Ten of Cups สิครับโอเคไหม <laughs> อ่ะงานเงิน โอเค คุณได้ Ten of Wands Three of Cups และ Seven of Cups อือฮึ อ่ะ เรื่องงานนะฮะ ชาวราศีพฤษภนะครับ คุณได้ เอ่อ Ten of Wands เป็นช่วงที่คุณเองเผชิญงานหนักนะครับ มีความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องดูแล แต่คุณได้ Three of Cups กับ Seven of Cups เป็นสถานการณ์ที่ เอ่อ ตัวคุณเองควรจะมองหานะฮะโอกาสที่อยู่รอบๆตัวคุณ ซึ่งจริงๆแล้วผมเชื่อว่าโอกาสนะมีอยู่รอบๆตัวคุณด้วยพลังงานของ Seven of Cups คือ Seven of Cups เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ มันมีทางเลือกหลายๆทาง คราวนี้ทางเลือกเนี่ยอาจจะดูท้าทายสำหรับชาวราศีพฤษภนิดนึง เพราะว่ามันเป็น ทางหลายแพร่ง สามแพร่ง สี่แพร่ง ห้าแพร่งนะฮะ Seven แพร่ง เจ็ดแพร่งนั่นเอง เจ็ดแพร่งนะฮะ เจ็ดแพร่ง Seven Cups นะฮะ เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรดี ทางเลือกที่มี หมอคะ ไอทางเลือกที่มีทั้งหมดเนี่ยมันโอเคหมดเลยไหม ไม่นะครับผม Seven of Cups เนี่ยค่อนข้างท้าทาย เพราะว่ามันจะมีทางเลือกของ ของเอ่อเขาเรียกว่าอะไร การตัดสินใจจะมีหนึ่งเดียวนะฮะ เอ่อ ที่ดีนะครับผม เพราะฉะนั้น ขอใช้คำพูดของคนนั้น ความจริงมีหนึ่งเดียวนะครับผม เพราะฉะนั้น เขาเรียกอะไรสิ่งงานดีมีหนึ่งเดียวเหมือนกันนะฮะ ด้วยพลังงานของ Seven of Cups คุณจะเจอหลุมบ่อ คุณจะเจอ pitfalls คุณจะเจอ หลอกลวง คุณจะเจอ fraud คุณจะเจอ scam คุณจะเจออะไรก็แล้วแต่ที่เตรียมดาหน้าเข้ามา <laughs> จะเรียกว่าใช้อะไร ประดังประเดนะฮะ ดราหน้าเข้ามา เพื่อให้คุณตกหลุมในทางเลือกนั้นนะฮะ ค่อนข้างท้าทายทีเดียว แต่ว่ามันมีโอกาสดีอยู่หนึ่งโอกาสนะครับผม Seven of Cups หมอคะ แล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าอะไรดี ใจเย็น เดี๋ยวดูให้ Nine of Wands โอ้ due diligence นะฮะ Nine of Wands เป็นสถานการณ์ที่คุณเองจะต้องใช้ basic instincts นะฮะ คุณต้องใช้สัญชาตญาณของคุณ คุณต้องใช้ gut ของคุณ คุณต้องใช้ gut feeling Nine of Wands เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับ full experience เป็น เป็น เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับตัวคุณเองมีประสบการณ์แล้ว เพราะฉะนั้นคุณเองต้องใช้ประสบการณ์ในส่วนนี้นะครับ ผมเองไม่มีประสบการณ์นะฮะ ถ้าเกิดคุณเป็นอะไรดี คุณเป็น คุณทำอะไรสักอย่างเนี่ยอะ ที่ผมทำไม่เป็นอ่ะ คุณต้องใช้ประสบการณ์ของตัวคุณเนี่ยเป็น เป็นตัวชี้บ่งชี้ เป็นตัวที่ตัดสินใจ เป็นตัวที่คุณใช้เลือกนะครับ Nine of Wands เออ นะ เป็นสิ่ง ผมย้ำนะ ไอ ไอหลุมบ่อตรงนี้ ไอเรื่องของโอกาสที่มีเข้ามา คุณเองอ่ะรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องเลือกอะไร โอเคไหมฮะ ต่อนะครับผม คุณได้ Three of Cups Ten of Wands ในเรื่องของการงานอ่ะ Three of Cups เป็นช่วงของเรื่องของการงานเนี่ยจะพบปะผู้คนค่อนข้างมากนะครับ อาจจะต้อง เออใช้ น้ำใส ใจจริงนะฮะ ใช้มิตรไมตรี ใช้เขาเรียกว่า friend factors นะฮะ ใช้ connection พูดง่ายๆนะครับผม หรือว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรดี เส้นสายนะครับผม ในการที่จะขยายในการที่จะค้นหาหรือในการที่จะ รับโอกาสที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน และก็เรื่องของการงานด้วยพลังงานของ Three of Cups นะหมายถึง connection หมายถึงการพบปะติดต่อนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานนะก็คุณเองอาจจะต้องเปิด เข้าไปพูดคุยไปถามไปรับรู้หรือว่าไปเปิดรับโอกาสดีๆของตัวคุณนะครับ Clarify สิได้เลย King of Pentacles อ่าโอเค ค่อนข้างชัดเจนครับสำหรับ connection ที่คุณต้องการเนี่ยเป็นหรือคนที่คุณต้องไปพบปะติดต่อเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีวัยวุฒิมีคุณวุฒิคือทั้งอาวุโสทั้งเป็นผมมี ผมได้กลิ่นเลยหมอคะกลิ่นอะไรคะ <laughs> วิดีโอมันไม่มีกลิ่นนะคะ อธิบายให้หนูเข้าใจด้วย กลิ่นนะผมได้กลิ่นของเจ้านายเก่า ผมได้กินได้กิน <laughs> ได้กินหิวแล้วไหม ได้กลิ่นของเอ่อผู้มีอำนาจ คนที่คอยช่วยเหลือคุณที่คุณรู้จักในอดีตนะครับผมด้วยพลังงานของ King of Pentacles นะฮะโอเค Ten of Wands ในเรื่องของงานนะฮะเหน็ดเหนื่อยรับผิดชอบเยอะก็จริงนะครับ Two of Cups นะฮะเป็นสถานการณ์ที่มีสองอย่างที่คุณต้องการนะฮะอันที่หนึ่งคือตัวคุณเองต้องการ partner เพื่อช่วยเหลือนะครับผมโอเคไหม ตัวคุณต้องการ partner เพื่อช่วยเหลือ นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือความท้าทายของการที่ตัวคุณเองจะต้อง เออจัดการ อีก factor หนึ่งอีกอีกบุคคลหนึ่งอีกสถานการณ์หนึ่งเพื่อทำให้งานนี้มันบรรลุผลได้ คือพูดง่ายๆว่า ถ้าเกิดคุณยังเดินหน้าต่อในเรื่องของงานนี้คุณเองจะต้องมีคนช่วย คุณทำคนเดียวไม่ได้นะครับชาวราศีพฤษภโอเค อ่ะเดี๋ยวเราปิดท้ายเรื่องของครอบครัวนะฮะด้วยครอบครัวแล้วก็มิตรสหายนิดนึงนะครับ คุณได้อะไรนะฮะครอบครัวอริมิตรสหายนะครับผมครอบครัวอริมิตรสหายโอเค คุณได้ Page of Pentacles อ่ะโอเคในในส่วนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าตัวคุณเองอาจจะไม่ค่อยได้เขาเรียกอะไรไม่ค่อยได้ติดต่อไม่ค่อยได้พูดคุยไม่ได้พบปะเจอเจอนะครับไม่ว่าจะทั้งอริก็ตามนะฮะหรือแม้กระทั่งครอบครัวของตัวคุณ หรือแม้กระทั่ง มิตรสหายของตัวคุณ Page of Pentacles เป็นพลังงานที่เหมือนกับตัวคุณเองกำลังทำอะไรสักอย่างด้วยตัวคุณเองก่อนนะครับ และยังไม่ต้องการความช่วยเหลือในตอนนี้นะฮะช่วงนี้ก็จะห่างๆวงของคุณ Circles ของคุณ Connection ของคุณนะฮะที่เป็นครอบครัว มิตรสหายรวมทั้งอริด้วยนะครับผมเออก็ดีนะเพราะว่าตัวเองก็วุ่นพอสมควรนะฮะสำหรับชาวราศีพฤษภนะฮะโอเคฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะฮะ สมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้หมอปองนะครับผมแล้วก็มีปัญหาปรึกษาหมอปองนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมโชคดีเทวารักษ์